สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ เอาละคลิปนี้ครับ เข้ามารอบที่2นะครับ มากับ เสี่ยวุฒิ นะครับรถดัมซิ่งดินด่วน นู่นครับเดินไปแล้วครับ พี่วุฒิหาทางเข้าไม่เจอ ก็เลยพา พี่วุฒินะครับเข้ามาเป็นทางเล็กๆเข้ามา ตัวนี้จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งนะครับของสระน้ำ กับเหตุการณ์รถแบ็คโฮ ตกสระน้ำนะครับน้ำท่วม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้าน สะทองนะครับบ้านสะทองบ้านวังทอง ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ เนี่ยครับสภาพพื้นที่ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นลักษณะ จะบอกว่าสระก็ไม่ใช่ละครับ จะบอกว่านา ก็ไม่เชิงครับ นี่บรรยากาศโดยรอบ เขาก็จะทำนา แล้วก็ปลูกมันสำปะหลัง ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น อย่างที่ผมบอกแหละ จะบอกว่าสระ ก็ไม่ใช่จะบอกว่านาก็ไม่เชิง ซึ่งวัชพืชเนี่ยหญ้าต้นผือ วัชพืชต่างๆนี่ขึ้นเต็มครับ รถแบคโฮ โกเบโก้ SK 120 จะมาทำการ รื้อ วัชพืช ไม่รู้ไปอีท่าไหนครับ ไปอยู่ท่านั้นครับ ตอนนี้พี่วุฒิเข้าไป ด้านหน้าแล้ว ซึ่งด้านหน้าผมเข้าไปแล้ว คลิปนี้ขอเดินด้านหลังแล้วกัน นี่แหละครับ จะได้เห็นมุมกว้างๆว่ารถแมคโครเนี่ยเขามาทำงานนะครับ มารื้อดินรื้อ วัชพืช นี่ครับอยู่ท่านี้เลย น้ำท่วมหมด เหลือแต่ หลังคาห้องเก๋งแล้วก็ ส่วนที่มองเห็นนั่นแหละครับ นี่พื้นที่โดยรอบ เดินอ้อมให้ดูเลย ควายเหล็กแล้วก็ ท่อพญานาคครับ ท่อสูบอะไรต่างๆ ถูกเตรียมการเอาไว้ ยังไม่ได้สูบแต่อย่างใด นี่ครับ จุดเริ่มต้นของหน้างานครับเริ่มไปจากนี่แหละ แล้วก็มีการเนี่ยขุดรื้อ วัชพืชขึ้นมา ตัวนี้อาจจะไม่ลึก นะครับ ไม่รู้ว่า ตรงนั้นลึกแค่ไหน ไปอีท่าไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆเดินมาจากฝั่งนี้ นะครับลงมานี่ ข้ามมานี่ก็ขึ้นมาตรงนี้ นี่ครับขุดมาจนถึงจุดนี้ พอไปถึงจุดนั้นนี่ ไม่แน่ใจครับ นักขับมืออาชีพนี่มองแป๊บเดียวรู้เลยว่า จะเกิดจาก สาเหตุใด นะครับ แต่ความเป็นจริงจะเป็นยังไงก็ไม่มีใครอยู่กับรถนะครับ คนขับก็ปลอดภัย ตอนนี้เถ้าแก่ก็ไม่รู้ว่าจะกู้ยังไงครับ ซึ่ง มาสองรอบยังไม่เจอตัวเถ้าแก่ นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ละครับ ตักวัชพืชตักดินนะครับเหวี่ยงขึ้นมาเหวี่ยงขึ้นมาถอยมาเรื่อยๆ เนี่ยขุดถอยมาเรื่อยๆขุดถอยมาเรื่อยๆ พอมาถึงจุดนี้ก็ตามภาพตามสายตาครับ เรียบร้อยเลย กี่วันแล้วนะพี่ เขาบอกว่ากี่วันแล้วนะ
เมื่อวานหรือเปล่าไม่รู้ แต่ดูจากร่องรอยก็เหมือน
ไอ้ดินนี่แห้งเลยนะพี่
หลายวันแล้วนะ
ครับ
เนาะ
ผมว่าไม่ต่ำกว่า2 วัน
หลายวันแล้ว น่าจะ2 วัน 3 วันแล้วมั้ง น้ำเยอะซะด้วย
พี่ได้สอบถามทีมงานเขาหรือยังว่า ไปยังไงมายังไงไปจม
ไม่รู้ เพราะว่าดินสไลด์
แต่ ดูลักษณะแล้วน่าจะขุดถอยถอยมาเรื่อยๆเนาะพี่เนาะ
ขุดเวียงมาเรื่อยๆดินสไลด์
แล้วก็ไหลไปอยู่นู่น
ใช่ ไม่รู้ว่าใบแท็กอยู่ยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ตรงเนี้ยเหมือนว่า เป็นสระลึกเลยเนาะ
อาจจะเป็นขอบสระอยู่ตรงนี้เนาะพี่ ดูจาก
เขาเดินตามขอบมา
ร่องรอยเนี่ย ใบแท็กเนี่ยไปคู่อย่างนี้ไปถึงจุดนั้นน่าจะไหลลงไปนู่นหรือมั้งเนาะ อันนี้ก็แค่วิจารณ์ครับ
เราก็ไม่รู้หรอกยังไงเราก็เดาเอา
ส่วนเรื่องความเป็นจริงจะเป็นยังไงก็เรายังไม่เจอใครเลย รอบแรกนั้นติดลม ในช่วง
ก็
ปลายปี
ตอนต่อไปนะพี่น้อง
64นะครับรอบนี้ก็มา จมน้ำ
เพื่อนๆลองคอมเมนต์มาดูครับว่าเขาทำยังไง
ในช่วงระยะเวลาเพียง
ตามที่ผมพูด
3-4 เดือนนะครับ
ขุดมาเรื่อยๆขุดมาเรื่อยๆขุดเวียงมาเรื่อยๆ
สองเหตุการณ์ เหตุการณ์แรกก็ติดลมดุเดือดเหตุการณ์นี้ก็ หนักเข้าไปอีกครับน้ำท่วมเลย
โอ้ยอยากนะ ต้อง
เห็นแล้วก็
ดีครับ
สู้ๆครับผม
ค่อยๆกว่า
นี่ครับ เนี่ยรอยแท็กเข็นมา เดินมา มาถึงนี่ ดินอาจจะสไลด์ลงไปนู่น นะครับโอกาส นี้ สูง ดินสไลด์ไปแล้วก็ สวิงตัวมา แล้วก็ มันก็ดับไปเลยอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่นักขับมืออาชีพ มองแป๊บเดียวรู้เลย นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจ ให้กับ ท่านเจ้าของรถด้วยนะครับผม ส่วนจะกู้อะไรยังไงก็ รอติดตามกันตอนต่อไปครับ สู้ๆครับสวัสดีครับ